สวัสดีครับผมโค้ชโจ้5หลานะครับวันนี้ผมจะมาแนะเทคนิคในการยิงปั่นไซก้อยนะฮะโดยที่ผมจะเลี้ยงบอล มาหลบกลวยสีส้มซึ่งเหมือนคู่ต่อสู้ตรงนี้นะครับแล้ว ปั่นเข้าไปตรงเสาไกลมุมกว้างตรงนู้นนะครับมาดูกันฮะ ยิงในลักษณะแบบนี้มันจะค่อนข้างยากนะครับเราจะยิงในลักษณะของการยิง ด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับ ปั่นในลักษณะแบบนี้นะฮะปั้งแบบนี้นะครับดีดนะครับดีดปั้งแบบนี้บอลจะต้องโดนครึ่งใบนะครับโดนครึ่งใบนะครับบอลมันถึงจะไซด์นะครับไซด์อ้อมแล้วก็หนีมือผู้รักษาประตูนะครับสำคัญเลยก็คือนะครับอย่าเหวี่ยงเท้าออกมาเฉยๆนะครับพยายามล็อกเป้าหมายให้ได้ยิงมุมกว้าง นะครับสิ่งสำคัญนะฮะอย่างที่บอกว่าโอเคตอนแรกถ้ามันยากเราก็เริ่มจากง่ายไปก่อนโดยที่ไม่มีผู้รักษาประตูนะครับเราเอาสลาลมมาปักเป็นประตูเล็กแล้วยิงพยายามยิงฝึกยิงเข้าตรงนั้นให้ได้ก่อนนะครับ อย่างที่บอกนะฮะ ไม่มีใคร 100%นะครับตอนซ้อมมันผิดพลาดได้เราก็แก้ไขเอานะครับทุกอย่างมาจากการฝึกซ้อมนะฮะ ซ้อมบ่อยๆ ทำให้ชิน แล้วคุณจะเก่งครับ อย่าลืมนะครับ ล็อกเป้าหมายให้ได้อย่าเวียงเท้าออกมาเฉยๆ นะครับซ้อมบ่อยๆ ทำให้ชิน แล้วคุณจะเก่งครับ